ถ้าคุณทำแบบนี้นะครับชีวิตคุณจะยุ่งยากน้อยลงครับกี่คนในที่นี้รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราจัดการชีวิตเนี่ยมันยุ่งยากมากๆเลยในการทำงานในการใช้ชีวิตและแบบนี้นะครับมันไม่มีความสุขเพราะว่าอะไรก็ต้องรีบอะไรก็ต้องกังวลไปหมดนะครับและนี่คือวิธีที่คุณเนี่ยจะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นจากการทำสิ่งนี้ครับและข้อที่หนึ่งครับคือบางครั้งเนี่ยการจัดการในเรื่องของตารางเวลาเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่างโอปป้าเนี่ยที่สามารถทำหลายๆเรื่องพร้อมกันได้เพราะว่าจัดการตารางเวลาครับอาจจะมีสมุดหรือว่าเป็นแบบ calendar ในตัวมือถือของคุณก็ได้ครับให้คุณจัดการมันว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างคุณจะ fix เวลาหรือไม่ fix แล้วแต่คุณเลยแต่คุณจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นงานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่คุณจะต้องทำแต่ละวันหรืออาจจะเป็นกิจกรรมก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณแค่ทำตามแผนเนี่ยแค่นี้มันก็โอเคละเราจะไม่มีความกังวลมาแทรกเลยในระหว่างวันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปตามแผนคนส่วนมากเนี่ยที่มีความกังวลครับเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ทำตามแผนครับและข้อที่สองครับออกให้ห่างคนที่คิดลบออกให้ห่างคนที่เขาเนี่ยพาคุณไกลเป้าหมายเช่นเพื่อน partner หรือบางคนนะครับที่เขาแบบคุณค่ามันไม่ตรงกันนะออกห่างเลยอย่างโอป้านะครับเมื่อก่อนเนี่ยอะไรก็ say yes ไปหมดนะครับใครชวนไปไหนไปใครชวนทำอะไรทำนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ครับถ้าคุณค่าไม่ตรงกันก็ถอยออกมาเลยอยู่ของเราดีกว่าหรือว่าอยู่กับเพื่อนที่เขาเนี่ยมีคุณค่าตรงกันเนี่ยมันก็จะเอื้อแล้วก็เกื้อกูลกันนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนปาร์ตี้อ่ะบางคนพัฒนาตัวเองแม่งคนละโลกเลยคุณก็ต้องถอยห่างแบบนี้นะครับและข้อที่สามครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเร่งตัวเองจนเกินไปมันก็ไม่มีความสุขหรอกครับสิ่งสำคัญคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลองทำอะไรที่เป็นตัวเองอยู่ซะบ้างแบบไม่ต้องเร่งไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์หรือกลัวการตัดสินสิ่งสำคัญนะครับคนส่วนมากเนี่ยกลัวการตัดสินกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่สามารถเป็นตัวเองได้เลยอย่าไปใช้ชีวิตให้คนอื่นชอบครับให้ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขก็พอนะสิ่งสำคัญนะครับและข้อที่สี่ครับบางครั้งเนี่ยเราลืมไปว่าเราก็ต้องเติบโตในหนึ่งวันเนี่ยควรมีอย่างน้อยเนี่ยสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงที่ทำให้ตัวเองเติบโตเช่นอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เรียนคอร์สก็ได้เรียนสัมมนาก็ได้นะหรือจะเป็นการเติบโตเช่นฝึกพูดฝึกแบ่งปันกับผู้คนอันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ย light up ระดับจิตใจได้เช่นโอป้าทำคลิปแบบนี้ก็มีความสุขมากเลยครับทำให้โอป้ารู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้แบ่งปันผู้คนแบบนี้ครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขขึ้นไปด้วยนะครับและข้อที่ห้าครับโต๊ะทำงานของคุณเนี่ยจะต้องจัดให้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงเนี่ยบริเวณบ้านของคุณนะเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าแบบทิ้งบิลบัตรเครดิตเยอะมากๆเลยครับจนวันหนึ่งเนี่ยได้รู้เคล็ดลับนี้จากห้องเรียนเข็มทิศชีวิตนะตอนไปเรียนกับครูอ้อยท่านก็บอกว่าการจัดบ้านก็เหมือนการจัดใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาถุงดำมาแล้วก็ใส่บิลบัตรเครดิตปรากฏว่าได้สองถุงดำใหญ่ๆเลยครับพี่เนี่ยบ้านรกมากเลยแล้วก็ของเก่านะเก็บออกให้หมดเลยพยายามจัดเชลฟ์ของคุณเนี่ยให้มันเรียบร้อยแล้วก็มีของที่แสดงถึงความสำเร็จหรือความมั่งคั่งเนี่ยไว้ใกล้ตัวคุณเช่น จะเป็นรูปภาพที่คุณไปเที่ยวก็ได้รางวัลโล่เกียรติบัตรต่างๆอย่างโอป้าก็จะมีเกียรติบัตรอยู่รอบตัวเลยหนังสือก็จะมีอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เป็นต้นโต๊ะทำงานจะต้องโล่งนะครับและข้อในสิ่งต่อมาเนาะไอ้ที่คุณพลาดไม่ได้เลยก็คือการจัดที่นอนครับการจัดที่นอนคือเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่เก็บที่นอนเลยนะตอนที่ตื่นขึ้นมาก็ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการพับเก็บแล้วนะครับโอเคไหมและสิ่งสำคัญครับข้อสุดท้ายก็คือว่า อยากทำอะไรให้ทำเลยนะบางครั้งเนี่ยเราไปรับเอาไอเดียในเรื่องของคนอื่นเนี่ยจะเฝ้ามองเรามันไม่มีความสุขหรอกครับที่เราต้องใช้ชีวิตเป็นแบบที่คนอื่นต้องคอยมองเราอยากทำอะไรทำครับอยากกินอะไรกินถ้าวันนี้คุณมีเงินสดในมือถ้าวันนี้คุณมีอำนาจบางอย่างทำไปเลยครับทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของชีวิตคุณเนี่ยมันสำคัญมากกว่าที่คุณจะต้องให้ความสุขกับคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับถ้าตัวเองยังสุขไม่ได้คนอื่นก็ไม่ไม่สุขเหมือนกันนะครับคุณทำให้คนอื่นมีความสุขไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณยังไม่สุขไงมันไม่ fulfillment จากข้างในคนอื่นจะมีความสุขได้ยังไงจริงไหมไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคุณคนรักเพื่อนหรือว่า partner ทางธุรกิจครับอันนี้ก็เป็นหลักคิดในการพัฒนาตัวเองในวันนี้ใครทำข้อไหนบ้างนะครับก็ลองพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับโอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ